ก็ดีคือเก่าอยู่ในครัวคือเก่าจ้ะ วันนี้สิเมนูอะไรคะวันนี้ไปออกกำลังกายสวนหย่อมสุขภาพมานะคะเนาะนี่จ้ะ นะคะ ของผักบุ้งรู้ล่ะ ผักบุ้งมันไอ้ที่มันเกิดขึ้น เพิ่นไป เขาเจ้าไปตัดหญ้าไว้เนาะ ไปตัดหญ้าบัดนี้มันก็เกิดยอดใหม่บัดนี้ โอ้ยผักบุ้งพ่อแม่พี่น้องผักบุ้งปลอดสารพุ่นน่ะมียอด อ่อนๆทั้งนั้นเลยจ้ะนี่จ้ะไปพ่อมาหลายค่ะตะกี้มาได้2 ถุงหิวไง เนี่ยค่ะ คือยังบ่ออกผักบุ้งอันนี้ผักบุ้งแดงกับผักบุ้งขาวนะคะเนาะเป็นผักบุ้งชนิดนี้ผักบุ้งธรรมชาติปลอดสารพิษเกิดขึ้นเองธรรมชาติโดนน้ำฝนนะคะนี่จ้ะ อันนี้ส่วนนี้มันหลายก็จะเก็บไว้ลวกกินน้ำจิ้ม น้ำพริกกะปิเนาะนี่จ้ะ มาไปดูขั้นตอนการทำผักบุ้งไฟแดงกันต่อนะคะนี่จ้ะจะไปล้างน้ำก่อนจ้ะ นี่นะคะ ผักบุ้งที่หั่นไว้เนาะค่ะเนาะ หั่นไว้แล้วเลือกเอายอดอ่อนหั่น เป็นพอดีเป็นท่อนเนาะค่ะเนาะที่เราจะเอามาทำผัดกันได้เนาะค่ะเนาะนี่จ้ะนี่ค่ะกำลังงามเลยจ้ะ แล้วก็มาล้างอีกรอบนึงเนาะล้าง2 รอบแล้วล่ะแต่จะมาล้างตอนหั่นเดี๋ยวเนาะจ้ะ จะได้เฮ็ดลองเบิ่งเนาะค่ะเนาะแต่ว่ายอดอ่อนดีๆนะคะนี่ค่ะเดี๋ยวไปเจอกันตอนผัดนะคะใส่เครื่องลงไป นะคะ เครื่องส่วนผสมเราก็เตรียมไว้หมดเลยจ้ะก็จะมีน้ำตาลทรายขาวผงนัวรสดีใส่ลงไปเลยต่อไปค่ะพวกซอสต่างๆ ปรุงทีเดียวเลย ซีอิ๊วขาว ฝาเขียวซอสฝาเขียวจ้ะ นะคะ ผักต้มนัวใส่กันนะ ซอสน้ำมันหอย เอา ตีเข้ากันเลยจ้ะ ตีเข้ากัน เตรียมเอาไปใส่เวลาผัดก็ใส่แค่เดียวเลยจะไม่ได้ใส่หลายเทื่อ ประมาณนี้ค่ะ ต่อไปกับ พริกแดงจินดาตำกับกระเทียม อันบ่มีสูตรใส่ตัวได้จ้ะเป็นแต่ใส่เอาเองนะคะ ตำพวกบุกก็ได้ ใส่น้ำมันเล็กน้อยไม่ใส่หลายใส่นิดเดียว ผัดพริกกับกระเทียม เข้ากันเลยจ้ะเวลาจะได้เห็นเม็ดพริกจริงๆเนาะจะได้เห็นเม็ดพริกแดงๆ ผัดให้ หอมไปเลยไปด้วยกันเลยจ้ะ คือประจำบ่เนาะ กินพริกกับกระเทียมขึ้น โอ้ หมอที่หน่อยเนาะ หมออาจจะเล็กไปนิดนึงนะคะ นานมาแล้ว นานแล้ว นะ มันว่าจะนั่งนะพี่น้องนะ กินก่อนกระจามรสว่าเลย พริกกับกระเทียมแรงไปหน่อย ผักก็เริ่มยุบแล้วเนาะ ลงไปหน่อยนะ ผักกระโดดมาแน่ แล้วก็ใส่เครื่องลงไปเลย เครื่องที่ปรุงแบบกินเนาะ มันยัง ใส่แค่นี้แหละ ผัดผักบุ้งไฟแดง ไอ้ตัวกระดูกบาดเป็นบุ้งตัวมีไฟหมอมันหน่อย เนี่ย นี่คือน้ำ น้ำมันก็ใส่ลงไปอีกจักหน่อยเนาะ ก็อยากให้น้ำเนาะ ให้ล้างถ้วยลงไปเลย จ้ะ เดี๋ยวก็สลด เดี๋ยวก็สุกแล้วเนาะจ้ะ แล้วมีผักบุ้งไฟแดง ไปเลยนะคะ เดี๋ยวจะได้ชิมแล้วจ้ะ มาชิมเบิ่งกัน แซ่บบ่ ลงตัวเลยค่ะ ลงตัวพอดีเลย นี่ปิดแก๊ส จุ๊บ นี่จ้ะ ผักบุ้งไฟแดงฮ้อนๆ ผักบุ้งธรรมชาติเนาะจ้ะเนาะ เก็บเอาอยู่ข้างสวน ทางสวนหย่อมเนาะจ้ะ ปลอดภัยปลอดสารด้วยนะจ๊ะ มา บัดนี้ชิมอีกรอบหนึ่ง เฮาสิไปกินกันเนาะเนาะ ไปกินกันบัดนี้ เจอกันใหม่คลิปหน้านะคะ ว่าสิเฮ็ดอิหยังอีก มีแต่กับข้าวค่ะช่วงนี้เนาะ หน้าฝนบ่มีหยัง บ่ได้ไปไส ถ่ายคลิปไสบ่ได้ นอกจากมาเฮ็ดกับข้าวอย่างเดียวเนาะ เราไปกินผัดผักบุ้งไฟแดงกันค่ะ เดี๋ยวเจอกันค่ะ